สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้ดูแปลกๆนะ หมอมาอยู่ในตู้อบซาวน่าค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องซาวน่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะหลายคนถามว่ามีประโยชน์ไหมคะ วันนี้หมอไม่ได้ติดไมค์นะ เพราะมันอยู่ในตู้ซาวน่า ก็เดี๋ยวจะตะโกนดังๆนะคะ จริงๆแล้วซาวน่าเนี่ยนะโพยอยู่ตรงนี้ซะด้วยสิ เป็นการอบตัวด้วยความร้อนค่ะจะเอาความร้อนจากแหล่งไหนก็ได้นะ เคยเห็นซาวน่าที่เป็นไอน้ำไหมที่เป็นแบบเป็นหม้อต้มน้ำใส่สมุนไพรอันนั้นก็ได้ หรือจะเป็นแบบที่เป็นหินน่ะเป็นหินแล้วก็เขาใช้มันเหมือนกับ มีตัวให้ความร้อนอยู่กับหินแล้วก็ตักน้ำราดมันก็จะร้อนเชียหรือจะเป็นตู้อบอะไรเงี้ยตู้อบจะใช้เป็นตู้อบอินฟราเรดแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือมันมีหลากหลายแต่ให้ความร้อนให้ร่างกายเราร้อนขึ้นมา เขาบอกอยู่ในช่วงระหว่าง 45 ถึงสัก 70 องศา แล้วแต่ค่ะ แบบของหมอสมมติว่าหมอตั้งสมมติว่าเปิดปุ๊บใช่ไหมก็ตั้งนี่หมอตั้งอยู่ 55 องศา
Bluetooth mode.
มันเชื่อมบลูทูธ55 องศา สัก 25-30 นาที ส่วนใหญ่ไม่ให้ควรเกิน 30 นาทีค่ะนะคะ ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหม ประโยชน์เยอะมาก หมอหามาให้นี่จากการศึกษาที่ทั่วไปหมดเนี่ยให้ 6 ข้อเลยนะ ข้อแรกก็คือช่วยในเรื่องหัวใจและหลอดเลือดค่ะ เพราะว่าการที่อุณหภูมิมันร้อนขึ้นเนี่ย ตายแล้วหมอปิดก่อนไหมเดี๋ยวมันจะร้อนเนี่ย มันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ มันร้อน ถ้าเกิดมันร้อนขึ้นนะคะ ก็ทำให้ อุณหภูมิในร่างกายเราสูงขึ้น หัวใจจะเต้นแรงขึ้นค่ะ เหมือนเราที่เราออกกำลังกายอ่ะ เราไปออกกำลังกายเราต้องการหัวใจ 120 ประมาณนี้ในการอบซาวน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ มันจะทำให้หัวใจเต้นเกิน100แต่ก็อย่าเกิน 150 ประมาณนี้ก็คือหัวใจเต้นแรงขึ้น เพราะต้องการขับอุณหภูมิในร่างกายเราร้อนจากที่เครื่องความร้อนแหล่งความร้อนอะไรก็ได้ แต่ทำให้เราร้อนขึ้น พอหัวใจเราเต้นแรงขึ้นก็เหมือนทำหัวใจทำงานอ่ะ หัวใจได้ออกกำลังกายอ่ะที่เราออกกำลังกายกันวิ่งกันให้หัวใจเต้นเร็วๆเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ แต่การอบซาวน่านี่คือไม่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ คุณไปวิ่งคุณก็ปวดเมื่อย <laughs> ใช่ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียอื่นๆ การออกกำลังกายก็ดีอีกเยอะค่ะ แต่ก็คือทำให้ช่วยทำให้การดูแลหัวใจได้มีการบีบตัวได้เร็วแรงขึ้นเหมือนได้ออกกำลังกาย หลอดเลือดเราได้ขยายตัว เขาบอกว่าการอบซาวน่าใช่ไหมมันจะทำให้ หลอดเลือด blood circulation เพิ่มขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ เนี่ยการศึกษาของประเทศฟินแลนด์นะ บอกไว้เลยว่าให้คนอบซาวน่าเขามีการศึกษาว่าให้ 4-7 วันต่ออาทิตย์ ก็คือแทบจะวันเว้นวันหรือทุกวันน่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งคืออบสักแค่วันอาทิตย์ละครั้ง เขามาศึกษาเปรียบเทียบกันนี่ของฟินแลนด์นะคะเขาบอกว่าอัตราการเกิดโรคหัวใจต่างกันเลยนะ เพราะว่าอย่างชัดเจนด้วยนะ กลุ่มที่อบ 4-7 ครั้งต่อสัปดาห์ หัวใจมันได้ทำงานอ่ะ หัวใจมันได้บีบตัวทำงานอ่ะ นะคะ อันนั้น แล้วก็มีการศึกษา confirm อีกนะ ของประเทศอังกฤษ ของ British University Bristol University ของประเทศอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าลดการเกิด stroke อย่างชัดเจนนะ คือศึกษาแบบอบซาวน่าบ่อยๆ 4-7 ครั้งต่อสัปดาห์กับ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ เขาพบว่าลดการเกิดเอาคนอายุ 53-74 นะคะ ในของ Bristol University เนี่ย 53-74 เอามาเป็นพันคนนะ แล้วศึกษาตามมาเลยค่ะ 15 ปี โดยปัจจัยอื่นเหมือนกันเลยนะ คือแบบระดับไขมันพอๆกันไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เหมือนกัน กินเบาหวานเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบปัจจัยอื่นเหมือนกัน แล้วก็มาอีกกลุ่มหนึ่งอบซาวน่าทีๆ 4-7 ครั้งต่อสัปดาห์ อีกกลุ่มหนึ่งอบซาวน่าแค่ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะว่าการเกิดโรคเส้นเลือดแตกอะค่ะ stroke เนี่ยลดลงถึง 61% เฮ้ยหมอก็อึ้งมากเลยนะ ก็คือมันดูแลหลอดเลือดอะหลอดเลือดเราได้ยืดขยายตอนที่อบอยู่ครึ่งชั่วโมงโอ้หลอดเลือดขยายตัวหน้าแดงเหงื่อขับเหงื่อใช่ไหมพอออกไปสักพักหลอดเลือดหดมันก็เข้าที่มันเป็นการเหมือนกับเราจะยกเวทแล้วเราก็ต้องกล้ามเนื้อมีกะใช่ไหมดูแลหัวใจดูแลหลอดเลือดนี่ข้อหนึ่งเลยค่ะ จากการศึกษาชัดเจน confirm กันเลยนะ ว่าลดได้เยอะมากทั้งลด stroke ลดการเกิดโรคหัวใจต่างๆ ข้อที่2คือช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคุณสังเกตไหมที่ห้องซาวน่าต่างๆ มันจะอยู่ตามยิมอ่ะออกกำลังกายเสร็จกล้ามเนื้อตึงล้าหรือนั่งทำงานนานๆออฟฟิศซินโดรมแลคติกข้างตามกล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อมัน stuck อ่ะมันแบบเขาเรียกว่าการ blood flow ไปที่กล้ามเนื้อไม่ดีเนี่ยการมาอบซาวน่าเนี่ยค่ะเขาบอกว่าช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อมาก เลือดนำเลือดไปเลี้ยงที่ตัวกล้ามเนื้อนั้นเพิ่มขึ้นพอเลือดไปเลี้ยงมันมีอะไรคะออกซิเจนก็ไปที่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นสารอาหารต่างๆก็ไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วตัวกล้ามเนื้อเองที่มันแบบโหมันปวดมันเมื่อยมัน stuck มันมีกรดแลคติกมันก็จะโดนเหมือนกับเราเอาพอเลือดไปมันก็ปล่อยของเสียไปกับเลือดผ่านออกไปขับออกทางไตทางอะไรด้วยใช่ไหมนั่นเป็นการขับของเสียเป็นการให้กล้ามเนื้อมัดนั้นฟื้นฟู healing ได้ดีขึ้นงั้นช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อมากๆค่ะงั้นออกกำลังกายเสร็จเข้ามาอบซาวน่ากันโอ้ออกไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อคลาย นะนั่นคือข้อที่2ข้อที่3คือคลายเครียดค่ะเขาบอกว่าช่วยผ่อนคลายคลายเครียดนี่เป็นที่ตัวความรู้สึกแล้วนะว่าช่วยคลายเครียดมากถ้าอบซาวน่าบ่อยๆนี่การศึกษาของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะเขาบอกว่าเอากลุ่มคน2กลุ่มกลุ่มนึงที่อยู่ในจิตเวชรักษาจิตเวชอยู่อะ กลุ่มนึงมาอบซาวน่าอีกกลุ่มนึงไม่อบหรืออบน้อยๆหรือไม่ได้อบอะไรเงี้ยแล้วรักษาด้วยกินยาจิตเวชอยู่กินยาคลายเครียดน่ะที่เมืองโอโกฮาม่าค่ะเขานำคนที่เป็นโรคเครียดแล้วกินยารักษาอยู่แล้วก็มากลุ่มหนึ่งอบซาวน่าอีกกลุ่มหนึ่งไม่อบแล้วมาทดสอบดูเพราะว่ากลุ่มที่อบซาวน่าร่วมด้วยเนี่ยเลือด blood flow มันดีค่ะมันจะทำให้เลือดไหลเวียนไปสมองสดชื่นเหมือนกับนะเราเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่สมองยาเยอะเข้าไปถึงได้ดีเขาบอกตอบสนองต่อยาดีหยุดยาได้ง่ายคือลดภาวะเครียดและซึมเศร้าเหมาะในการรักษาในโรงพยาบาลพวกจิตเวชที่ฉันรักษาภาวะเครียดอะไรต่างๆอยู่นะคะเพราะว่าชัดเจนเลยการศึกษาที่ญี่ปุ่นโอโกฮาม่า ช่วยทำให้รักษา หยุดยาได้ดีขึ้น ข้อที่ 4 ดูแลเรื่องผิวพรรณดีต่อผิว เพราะว่าอะไรคะ เลือดไปเลี้ยงที่ผิวหนังชั้น skin ก็ดีขึ้น เพราะมันพอมันขยายใช่ไหมแล้วเลือดก็เลี้ยงไม่ใช่แค่ผิวชั้น skin ชั้นลึกๆเข้าไปอะ subcutaneous อะก็เลี้ยงได้เพิ่มขึ้นชั้นใต้ผิวอะช่วยในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเซลล์ผิวที่ตายก็จะออกไปเซลล์ผิวใหม่ก็ขึ้นมาน้ำเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปรับสมดุลของพวกน้ำมันใต้เซลล์ผิวอะค่ะ ผิวก็จะอ่อนกว่าวัยผิวดีนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่ง ข้อที่ 5 ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน อบซาวน่าช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะ เพราะว่าการที่เลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ย มันก็ไหลอะไรคะ NK เซลล์ lymphocyte มาเพิ่มขึ้น แถมไปไหลเวียนไปที่ไขกระดูก ก็สร้างระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น ไปเวียนไปที่ต่อมน้ำเหลืองงั้นเขาบอกมีการศึกษาชัดเจนที่อเมริกาเลยค่ะ เขาบอกว่ากลุ่มที่อบซาวน่าเนี่ยจะทำให้ white blood cell เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า คือระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น ต่อไปข้อที่ 6 คือช่วยขับสารพิษ เพราะอะไรคะ สารพิษเราออกได้หลายทาง แต่ทางที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยคือผิวหนังค่ะ ผิวหนังขับเหงื่อเนี่ยเป็นการขับสารพิษออกถึง 70% นะ เขาบอกไว้ว่าต่อมเหงื่อของผิวหนังเราจะช่วยขับสารพิษได้ถึง 70% ของร่างกาย งั้นช่วยขับสารพิษออกทางเหงื่อค่ะ นี่ก็คือเป็น 6 ข้อที่หมอหาประโยชน์ของการอบซาวน่ามาให้ แต่เราต้องรู้วิธีอบที่ถูกต้องด้วย วันนี้หมอจะมาพูดให้ว่าอบที่ถูกต้องคือข้อ 1คือหลังคุณออกกำลังกายใหม่ๆ และอยากผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ย หัวใจคุณยังเพิ่งออกมาจากลู่วิ่งตุบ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 ไม่ได้ค่ะ มันจะเข้ามาในนี้มันยิ่งหัวใจเต้นแรงขึ้นไปอีก คุณต้องพักให้อยู่ใน rest state ก่อน คือฉันแบบปกติแล้วไปนั่งพักทำอะไรจน heart rate ฉันปกติทุกอย่างฉันดีแล้วค่อยมาอบซาวน่าเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ก็คือเอาให้มันสู่ภาวะปกติก่อน คือทำอะไรมาหนักๆเหนื่อยๆร้อนจัดๆมา พักให้ภาวะปกติก่อน หรือกินอิ่มใหม่ๆเนี่ย อิ่มท้องอืดโอ้ฉันหลามเลยเนี่ยมานั่งอบซาวน่าไม่ดีค่ะ ต้องพักก่อนย่อยเรียบร้อยก่อนไม่อิ่มเกินไปกินมาแล้ว2ชั่วโมงค่อยมาอบซาวน่าอย่างเงี้ยนะคะ อันต่อไปก็คือ ดื่มน้ำให้พอเพราะอบมันขับเหงื่อมันขับสารพิษออกทางเหงื่อเลือดไหลเวียนโฟลว์ดีคุณต้องดื่มน้ำก่อนเข้าบ้างดื่มน้ำให้พอออกไปก็ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยจิบน้ำเรื่อยๆทั้งวันอย่าขาดน้ำน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากอบซาวน่าถึงมันจะขับน้ำไปคุณก็เติมน้ำใหม่ได้แต่น้ำนั้นมันมีด้วยเหงื่อออกไปเปิดหลอดเลือดดูแลหัวใจที่หมอพูด6ข้อดีเมื่อกี้แต่อย่าขาดน้ำนะคะ ต่อไปช่วยพวกเครื่องประดับโอ้บางคนสักจะมีติดหูใส่จมูกใส่อะไรต่างมันร้อนค่ะมันร้อนแล้วเดี๋ยวโลหะมันนำความร้อนมันไหม้ได้ใส่อุปกรณ์ประดับประเดิบอะไรถอดออกก่อนเลยแล้วชุดที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นผ้าขนหนูวันนี้จะแต่งผ้าขนหนูมาก็นะเกรงใจเพื่อนๆหรือเกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าใส่เป็นแบบโหชุดแบบอะไรล่ะเป็นผ้า เส้นใยยังยืดเหมือนชุดว่ายน้ำอะไรพวกนั้นนะคะมันไม่ดีมันจะกรอบได้เลยนะชุดเสียนะคะแล้วก็เดี๋ยวผิวเผลอแล้วไหม้ด้วยเครื่องประดับชุดเชิ้ตระวังนิดนึงใส่เป็นผ้าขนหนูเป็นชุด เกงขาสั้นเสื้อยืดอย่างเงี้ยค่ะสบายๆแล้วก็อบครั้งหนึ่งอย่าแบบตั้งร้อนเกินของหมอจะตั้ง55ใช่ปะของหมอเนี่ยตั้ง55แล้วก็ประมาณ25 นาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วหมอก็อบของหมอเรื่อยๆทุกวันถ้าว่างแบบนี้ไม่ได้ไปทำงานหรือทำกลับมาแล้วค่อยอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผ่อนคลายดีค่ะหลับได้ดีหลับได้ลึกขึ้นด้วยนะคะก็ตั้งอุณหภูมิเอาไว้แล้วของหมอมันใช้เป็นอินฟราเรดไงมันก็เปลี่ยนแสงได้นะเนี่ยเห็นไหมมันก็บอกว่าแสงสีแดงช่วยเรื่องนี้แสงสีฟ้า
Bluetooth mode.
เมื่อกี้หมอพูดเป็นแสงสีขาวธรรมดาเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดมันก็ปรับแสงได้ตอนที่ระหว่างเราอบไปด้วยนะคะแต่บางคนเป็นหม้ออบเป็นไอน้ำก็โอเคค่ะก็ใส่สมุนไพรเข้าไปหรือจะเป็นหินตักอะไรมันก็แล้วแต่แหล่งความร้อนที่จะมานะคะ แต่ต้องขอให้มันเหมาะกับร่างกายของเราอย่าให้มันร้อนเกินและอย่านานเกินนะคะ แล้วบางคนถามว่าแล้วอบซาวน่าช่วยลดน้ำหนักไหมคะหมอพอออกไปแล้วลดน้ำหนักได้ก็คือจะบอกว่ามันขับน้ำค่ะออกไปชั่งก็รู้สึกน้ำหนักหายไปพอคุณดื่มน้ำเข้ามาหมอบอกแล้วต้องดื่มน้ำนะอย่าขาดน้ำนะก่อนเข้าก็ดื่มน้ำหลังเข้าก็ดื่มน้ำแล้วก็จิบน้ำทั้งวันน้ำหนักก็ขึ้นมาเท่าเดิมแล้วค่ะ ซึ่งหมอว่าก็คือเนี่ยแหละค่ะก็มันไม่ได้ช่วยเรื่องลดน้ำหนักแต่มันมีประโยชน์อื่นๆแล้วอะไรที่ก่อนจะเข้าซาวน่าก็หลักๆเลยอย่าดื่มแอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์นี่ทำให้เกิดภาวะ dehydrate เซลล์ขับน้ำแล้วคุณมาอยู่ในตู้อบร้อนๆนี่ทำไมหมอร้อนอ๋อหมอลืมเพราะว่ามันยังเปิดอยู่เริ่มร้อนค่ะเดี๋ยวหมอจะเหงื่อออกพลั่ก นะคะ ก็ แล้วระวังก็คือถ้าเป็นซาวน่าห้องรวมตามพวก sport club ต่างๆก็ที่เขาบอกข้อเสียก็คืออาจจะมีการติดเชื้อคนนั้นมานั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงไอคอกก็กระจายกันทั้งห้องแต่ของหมอนี่เป็นตู้เดี่ยวก็นะเราอบอยู่คนเดียวนั่งฟังบลูทูธฟังเพลงอยู่ในตู้ของเราออกมานี่เหงื่อแตกพลั่ก แล้วก็หลังจากออกมาจากตู้แล้วเนี่ยไม่ใช่วิ่งเข้าอาบน้ำเลยนะเขาบอกต้องรอให้อุณหภูมิเข้าที่ก่อนค่ะพักให้อุณหภูมิฉันเข้าที่เรียบร้อยดีทุกอย่างขอให้กลับมาสู่ภาวะร่างกายปกติก่อนก่อนจะเข้าตู้อบออกกำลังกายมาเหนื่อยๆก็เข้าไม่ได้กินอิ่มๆก็ไม่ควรแล้วพอเสร็จก็ไม่ใช่ออกมาแล้วอาบน้ำเลยคุณก็ต้องพักให้ร่างกายฉัน temperature อุณหภูมิกลับสู่ในภาวะปกติก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำอาบท่านะคะก็แนะนำเพื่อนๆไว้ว่าเพื่อนๆไปออกกำลังกายไปสมาชิก sport club ก็อบซาวน่าได้ค่ะหรือจะทำตู้ซาวน่ากระโจมซาวน่าอะไรก็ได้ก็อบบ่อยๆก็สุขภาพก็ดีนะคะจากการศึกษานะแต่ทุกอย่างทางสายกลางนะคะไม่ใช่วันอุ้ยหมอบอกดีวันหนึ่งฉันอบ3รอบหมอว่าวันละครั้งโอเคเลยค่ะแล้วครั้งหนึ่งก็อย่าเกินครึ่งชั่วโมงอุณหภูมิก็ประมาณ50 55ตอนแรกๆหมอแค่50นะไปมาอบทุกวัน55ก็ได้แรกๆหมอ20นาทีเองนะไปมาขอ25เดี๋ยวก็เพิ่มเป็นครึ่งชั่วโมงแต่ไม่เกินครึ่งค่ะบอกว่าพอแล้วทุกอย่างทางสายกลางนะคะก็มาฝากบอกเพื่อนๆเอาไว้ว่าอบซาวน่าก็ work ค่ะโอเคค่ะตามกันนะคะหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะสวัสดีค่ะ